สวัสดีค่ะแม่อ้อยเองนะคะสวนผสมนครเพีย 2ค่ะ แม่อ้อยจะพามาดู ฝรั่งนะคะกิมจูที่ปลูกไว้ประมาณ 2-3 เดือนนะคะเอ้ยไม่ใช่ 3-4 เดือน ประมาณนี้ค่ะว่า ต้นมันโตแค่ไหนการใส่ปุ๋ยยังไงนะคะ ก็คือ แม่อ้อยก็จะใส่ปุ๋ยคอก 2 เดือนครั้งนะคะแล้วก็ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอนะคะ ทุก 15 วัน เรามาดูกันค่ะว่าฝรั่งของเราเนี่ย โตแค่ไหนนะคะ นี่นะคะเป็นฝรั่ง <coughs> ต้นฝรั่งนะคะ ประมาณ 3-4 เดือนค่ะ ก็แตกพุ่มดีนะคะเนื่องจากเราเด็ดยอดเนาะเราเด็ดยอดแล้วก็เด็ดดอกมันไปเรื่อยๆนะคะ สมบูรณ์ดีค่ะแต่ว่าปัญหาก็คือแมลงนะคะเข้ามากินใบมันนะคะ เราก็ ปล่อยให้มันกินไปบ้างอะค่ะเนี่ยค่ะ แล้วเรานี่ค่ะสำคัญมันอยู่ตรงนี้นะคะคือแม่อ้อยจะใส่ปุ๋ยขี้วัวนะคะประมาณ3ถ้วยแกงเนี่ยค่ะ3ถ้วยแกงทุก2เดือนนะคะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยสูตร15สูตรเสมอค่ะ ทุก15วันนะคะ แล้วเราก็จะพ่นฮอร์โมน เรามีฮอร์โมนอะไร <coughs> ที่เราใช้ได้นะแล้วก็เอามาพ่นค่ะ เราเดินดูต้นฝรั่งกันเนาะ เนี่ยค่ะ ก็ค่อนข้างสมบูรณ์ดีนะคะ สมบูรณ์แข็งแรงดีค่ะ เราก็อัปเดตกันไปเรื่อยๆเนาะ ก็คือแม่อ้อยก็จะพาดูว่า ฝรั่งของแม่อ้อยเนี่ยโตไปถึงไหนแล้วโตแค่ไหนแล้ว ก็คือก็จะมีวิวัฒนาการของมันไปเรื่อยๆนะคะสำหรับคนที่เริ่มปลูกอยากปลูกเนี่ยก็คือที่แม่อ้อยรองก้นหลุมก็คือจะมีปูนขาวมีขี้วัวนะคะแล้วก็จะมีสตาร์เกิลจีนะคะ รองก้นหลุมก่อนปลูก เราจะมีขี้ไก่ขี้วัวอะไรเราก็รองก้นหลุมไปแต่เราไม่ต้องใส่เยอะนะคะใส่ ถ้วยหนึ่งสำหรับการรองก้นหลุมของพวกมูลสัตว์นะคะเพราะว่าเดี๋ยว เผื่อรากมันร้อน พวกมูลสัตว์ที่เราเอามาใช้เนี่ยคือต้องหมักก่อนถ้าไม่หมักก็คือทิ้งไว้ให้มันนานนะคะ ทิ้งไว้ให้มันนานประมาณอายุของมันก็ประมาณสัก 4-5 เดือนแล้วค่อยเอามาใช้อะค่ะ มันจะทำให้รากพืชไม่ร้อนนะคะเพราะว่ามันก็จะเกิดการ ย่อยสลายแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ค่อนข้างสมบูรณ์เลยค่ะ ปลูกแบบ อันนี้ไม่ได้ฉีดยาเลยนะคะ ก็มีแมลงมากวนบ้างนะคะ แล้วมันก็จะผ่านไป มันจะมีแมลงเข้ามากวนในช่วงเวลาหนึ่งแค่นั้นเองค่ะ เนี่ยค่ะ แดดเริ่มมาแล้วค่ะวันนี้ แม่อ้อยมาสวนสาย เพราะว่ามัวแต่ไปส่งน้องกุ๊กไก่อยู่ค่ะ เนี่ยค่ะ อยากเห็นว่า ต้นมันสูงแค่ไหน เดี๋ยวแม่อ้อยให้ดูนะคะ ดูต้นฝรั่ง แค่นี้แล้วค่ะ เราก็ดูกันต่อไปเนาะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็โรยรอบๆค่ะ รอบๆทรงพุ่ม มีปัญหาอะไรปรึกษาได้นะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้แม่อ้อยก็เคยปลูกฝรั่งมาแล้ว แล้วพอดีว่าแม่อ้อยไม่สบาย แล้วก็มาเจอไส้เดือนฝอยรากปม ก็คือโดนล้างทั้งสวนเลยนะคะ ตายหมดยกสวนเลยค่ะ ไส้เดือนฝอยรากปมนี่น่ากลัวมากนะคะ เราต้องดูแลให้ดีค่ะ ต้องคอยสังเกตอาการของต้นนะคะ ว่าถ้ามันเริ่มมีใบไหม้ จากขอบ ด้านข้าง เหมือนกับต้นขาดน้ำอะค่ะ เราต้องรีบเลยนะคะ รีบรักษาเลยนะคะ อย่าปล่อยไว้ เพราะว่าไม่งั้นอ่ะ มันจะเอาไม่อยู่ค่ะ เพราะว่าตัวไส้เดือนฝอยรากปมเนี่ย มันจะเข้าไปทำลายระบบรากของต้นฝรั่งนะคะ ซึ่งต่อให้เราใช้ยา อะไรก็ตามที่มันอยู่ด้านนอก ที่เราโรยลง ตรงรอบโคนต้นนะคะ ถ้าเรามันไม่ดูดซึมเข้าไปในราก ไส้เดือนฝอยไม่มีทางตายค่ะ ต้นฝรั่งเราไม่มีทางฟื้นเด็ดขาดค่ะ เนี่ยค่ะ ก็สวยเนาะ สวยไหม พอดูได้เนาะ ต้นฝรั่งค่ะ วันนี้แม่อ้อยก็มีคลิปเล็กๆน้อยๆแค่นี้มาฝากนะคะ ขอบคุณที่ช่วยติดตามและช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แม่อ้อยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ